ใน EP นี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนคุยว่าที่รองข้อมือยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับในยุคที่เรามีเก้าอี้สุขภาพนั่นเองครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีเก้าอี้สุขภาพที่จะมาปรับท่านั่งของเราให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับเจ้าตัวที่รองข้อมือเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหมในการใช้งานในปัจจุบันนะครับผมว่ามันยังจำเป็นอยู่นะเรื่องของการใช้งานคีย์บอร์ดนะครับเพราะว่าที่รองข้อมือนะครับไม่ว่าจะเป็นของเมาส์แล้วก็ของคีย์บอร์ดนะครับมันยังเป็นสิ่งที่เรายังต้องใช้นะต่อให้เรามีเก้าอี้สุขภาพในการปรับท่านั่งของเราแล้วนะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ใช้เก้าอี้สุขภาพเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีที่รองข้อมืออยู่นะครับและที่รองข้อมือเนี่ยมันมาช่วยอะไรตรงไหนนะครับการที่เราเลือกใช้คีย์บอร์ดนะครับก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตนะถ้าใครใช้คีย์บอร์ดที่เป็นพวก low profile นะครับพวก Logitech ที่เป็น low profile เนี่ยอันนั้นก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครใช้เป็น mechanical keyboard ที่มีความสูงสักนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องใช้เจ้าตัวที่รองข้อมืออยู่นั่นเองครับคีย์บอร์ดที่มันมีความสูงนะครับต่อให้เราจะนั่งแขนตั้งฉากนะครับถูกหลัก ergonomic อย่างไรนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเอามือมาวางที่คีย์บอร์ดแล้วเนี่ยถ้ามือเรายังหักขึ้นอยู่นะครับอันนั้นเนี่ยแก้ปัญหาไม่จบอยู่ดีนะครับเราก็อาจจะมีการปวดข้อมือได้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเรานั่งเก้าอี้เตี้ยนะครับเรามีข้อมือหักแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้พอเรานั่งเก้าอี้ถูกหลักเนี่ยแล้วคีย์บอร์ดสูงนะครับเราก็จะนั่งข้อมือหักขึ้นอย่างนี้นะครับปัญหายังไงก็ไม่จบนะครับใช้งานไปนานก็ปวดมือปวดนิ้วได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าแก้ปัญหานี้ได้ด้วยที่รองข้อมือคีย์บอร์ดครับที่รองข้อมือคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างหนึ่งที่พอเรานั่งกับโต๊ะเนี่ยนะครับแขนตั้งฉากเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรามีที่รองข้อมือคีย์บอร์ดมาวางนะครับจะทำให้ข้อมือของเรานะครับตอนที่เชื่อมไปถึงท่อนแขนของเรานะครับมันมีความตรงมากยิ่งขึ้นครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถพิมพ์คีย์บอร์ดได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าข้อมือคีย์บอร์ดใช่ไหมครับแล้วทีนี้ตรงแขนของเรามันอาจจะรู้สึกว่ามันลอยนะครับแต่ผมบอกเลยว่า feeling ดีกว่าตอนที่ข้อมือหักแน่ๆนะครับเพราะว่าตอนที่ข้อมือหักเนี่ยคือมันชันมากๆนะครับแล้วข้อมือเราก็จะกดอยู่อย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยมันบอกเลยว่าปวดมากๆนะครับแต่ว่าการที่เราทำให้มันเรียบนะครับแต่ว่ามันจะเฉียงสักนิดนึงเนี่ยเราก็จะมีอาการปวดที่น้อยกว่านะครับผมเคยพิมพ์งานนานๆประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับไม่ได้มีอาการปวดแต่อย่างไรนะครับแต่ว่าผมก็จะให้เวลาพักตัวเองนะครับครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็จะมาคลายข้อมืออะไรบ้างแล้วนะครับพยายามจะยืดข้อมืออยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ให้มันมีอาการล้านะครับเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับไม่ใช่เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราหาย 100% นะแต่เป็นตัวช่วยที่จะบรรเทานะครับเรื่องของอาการเจ็บปวดให้ลดน้อยลงนะครับแต่ว่าเรื่องของการที่เราจะต้องมานวดคลายกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องทำนั่นเองครับต่อมาขอพูดถึงเจ้าตัวที่รองข้อมือเมาส์กันบ้างดีกว่านะครับผมแยกเป็น2อย่างแบบนี้แล้วกันถ้าใครเป็นคนที่ใช้แผ่นรองเมาส์ที่มีความหนาพอสมควรนะผมย้ำนะครับว่าหนาพอสมควรนะครับอย่างเช่นพวกแผ่นรองเมาส์เกมมิ่งอะไรต่างๆนะครับที่มันเป็นผ้านะอันนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นการแทนเจ้าตัวที่รองข้อมือเมาส์ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่ชอบใช้แผ่นรองเมาส์เลยเนี่ยถ้าใครมีความรู้สึกว่ามันกดตรงนี้มากๆนะครับอยากจะให้ลองดูครับว่าอาจจะต้องหาที่รองข้อมือเมาส์มาแล้วเพราะว่าการที่เราไม่ใช้แผ่นรองเมาส์นะครับเท่ากับว่าข้อมือของเราเนี่ยกดลงกับโต๊ะไปเต็มๆเลยนะครับแรงที่กดกับโต๊ะเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาที่เรานั่งทำงานไปนานนะครับเราไม่รู้ตัวหรอกครับว่ามันกดไปเยอะมากแค่ไหนนะการมีที่รองข้อมือเมาส์นะครับมาช่วยในตัวรองข้อมือตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัว save ได้แบบดีม มากๆนะครับแล้วก็ทำให้การใช้งานบนโต๊ะของเราเนี่ยถ้าเราไม่ใช้แผ่นรองเมาส์นะเราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเสียดสีกับโต๊ะสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ที่รองข้อมือแบบติดมากๆเลยนะครับคือถ้าเอาออกไปเนี่ยผมไม่สามารถใช้งานคีย์บอร์ดตัวนั้นได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ muscle memory นะครับผมให้ความสำคัญมากๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเปลี่ยนคีย์บอร์ดเปลี่ยน layout ไปเนี่ยนะครับ keycap นะครับที่เป็นโปรไฟล์ที่ต่างกันเนี่ยก็ทำให้ผมไม่สามารถพิมพ์งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่า feeling ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชินนั่นเองครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากจะชวนทุกคนคุยนะก็คือเรื่องของความนิ่มแล้วก็ความแข็งของที่รองข้อมือครับไม่ว่าจะเป็นที่รองข้อมือคีย์บอร์ดแล้วก็ที่รองข้อมือเมาส์นั่นเองครับในปัจจุบันนะครับมันมีที่รองข้อมือหลากหลายแบบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไม้นะครับฟองน้ำแบบโฟมนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะให้ feeling ในการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าการใช้งานที่แตกต่างกันนี้นะครับมีผลในระยะยาวพอสมควรนะผมอยากให้ลองทุกคนดูแบบนี้นะครับผมเป็นคนที่เคยใช้แบบไม้และก็แบบฟองน้ำมาแล้วนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้แบบไม้มากกว่านะครับเหตุผลเพราะว่าการใช้แบบโฟมเนี่ยนะครับเวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับมันจะมีความยุบผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่วางข้อมือลงไปนะครับแล้วพอมันยุบเนี่ยเท่ากับว่าความสูงที่ผมต้องการอ่ะมันไม่ได้ครับอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมเลือกใช้ไม้นะเพราะว่าพอคีย์บอร์ดผมมีความสูงใช่ไหมครับแล้วเจ้าตัวที่เป็นโฟมเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยมันสูงๆนะครับแต่พอเราใช้ไปสักพักมันก็จะมีความยวบมีความแฟบลงมานิดนึงแล้วก็ความสูงที่ผมต้องการเนี่ยมันไม่ได้ความสูงที่ผมอยากจะได้ขนาดนั้นนะครับมันอาจจะถูกทำมาเพื่อคีย์บอร์ดที่ค่อนข้าง low profile สักนิดนึงนะครับแต่ว่าผมใช้ mechanical keyboard นะครับซึ่งมันมีความสูงที่ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องของความสวยงามผมเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญเรื่องของความสวยงามกับการใช้งานเนี่ยพอๆกันเลยนะครับซึ่งความสวยงามในการใช้แบบไม้เนี่ยให้ความสวยงามที่เยอะกว่าแบบโฟมแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแบบโฟมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็แลกกับการใช้งานที่ค่อนข้างสบายนะครับผมบอกแบบนี้กันว่าค่อนข้างจะต่างกันสักนิดนึงนะครับแบบไม้เนี่ยเราจะรองข้อมือแบบทั้งอันเลยนะครับแต่ว่าแบบโฟมเนี่ยเราจะไม่สามารถวางข้อมือไปเต็มๆได้ขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องไปลองกันเองนะเพราะว่า feeling ที่ผมชอบเนี่ยคือผมชอบให้เหมือนแบบเราลองไปเลยทั้งอันนะครับทำให้อุ้งมือของผมเนี่ยมันอยู่บนที่รองข้อมือนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบโฟมเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะลองได้แค่ตรงข้อมืออย่างเดียวนะครับเพื่อไม่ให้ข้อมือเรากระดกหรือว่าหักอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าแบบไม้เนี่ยคือมันจะสามารถลองได้กว้างกว่านะครับผมไม่ได้บอกว่าอะไรผิดหรือว่าอะไรถูกนะแต่ว่าเรื่องของความชอบแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนด้วยนั่นเองครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องของเมาส์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแข็งและแบบนิ่มนะครับเราก็ให้ประสบการณ์การใช้งานที่แตกต่างกันนะครับแบบนิ่มเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยเหมือนตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบให้มันยุบๆอ่ะเพราะว่าแบบที่เป็นฟองน้ำนะครับผมเคยใช้แล้วบางทีใช้ไปนานมันยวบมันยวบแล้วก็ทำให้การที่เราจะขยับเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ครับแบบนิ่มๆนะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นแผ่นรองเมาส์ที่มันมีตัวฟองน้ำนะครับมันจะอยู่ตรงข้อมือของเราเนี่ยอันนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ไปนานไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับเราไม่สามารถที่จะขยับแขนในการใช้งานได้นะครับเพราะว่าการนั่งทำงานที่ถูกหลัก ergonomic จริงๆนะครับเราไม่ควรที่จะขยับข้อมืออย่างเดียวครับเราควรที่จะขยับไปทั้งท่อนแขนเลยนะครับเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์แบบนั้นนะครับมันถูกล็อกที่รองข้อมือมาแล้วนะครับทำให้เราจะต้องขยับข้อมืออย่างเดียวนะครับเราจะไม่สามารถขยับทั้งแขนได้เลยนะครับวิธีการแก้เจ้าตัวนี้นะครับเราก็ต้องหาที่รองข้อมือนะครับแบบที่มันวางไปตรงอุ้งมือครับแล้วเราก็สามารถขยับไปทั้งแขนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์ในการที่เราอยากจะขยับแขนทั้งแขนได้นั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับใครอยากที่จะ มาลองสัมผัสดูนะครับว่าที่รองข้อมือแบบไม้นะครับแล้วก็ที่รองข้อมือเมาส์ที่เป็นแบบขยับได้ทั้งแขนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับและมันดีแค่ไหนนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองได้ที่โชว์รูม DreamDesk ของเราได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับล้วนเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของเรานะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็อยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดอาการอักเสบของข้อมือได้เป็นอย่างดีครับส่วนใครนะครับที่ใช้ที่รองข้อมือแบบไหนอยู่ หรือว่ามีประสบการณ์ที่ปวดข้อมืออะไรยังไงบ้างนะครับอยากให้มาคอมเมนต์พูดคุยให้ล่างได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบายครับ